การแข่งขันครับศึกมวยยักษ์ถล่มบัลลังก์โลกนะครับต้องขอบคุณนายกสมาคมชาวพะเยาครับร้อยเอกดร.ธรรมนัสพรหมเผ่านะครับมาดูคู่เอกนำรายการครับป้องกันแชมป์สหพันธ์มวยแห่งเอเชีย ABF รุ่นเวลเตอร์เวท Chalermpol Singwancha ครับเจ้าของแชมป์สู้กับดีดี้แพนเตอร์จากอินโดนีเซียคุณสัญชัยมีข้อมูลครับ
ก็วันนี้ครับเสริมพลนะครับป้องกันแชมป์กับดีดี้เพนเซอร์ครับนักมวยวัย 30 ปีนะครับจาก เมืองเซมารังประเทศอินโดนีเซียนะครับสถิติชนะ 6 นะครับแพ้ 7 แล้วก็เป็นนักมวยที่ รูปร่างสูงใหญ่ใช้ได้เลยนะครับขอบคุณข้อมูลจากมวยสยามสยามกีฬามวยโลกและมวยสยามเอ็กซ์ตร้า 7 ด้วยครับ
บนเวทีผู้ชี้ขาดพงศักดิ์แป้นละม่อมนะครับ วันนี้ก็ในช่วงเช้ามีพิธีเปิดนะครับสมาคมชาวพะเยา ก็ตั้งอยู่ที่ถนนเจริญราษฎร์ซอย 1นะครับ พี่น้องชาวพะเยาในกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล มาใช้เป็นกิจกรรมได้เลยถือว่าเป็นเรื่องดีคุณสัญชัยครับ
ครับ ก็ ถือว่าเป็นสมาคมที่โอโถงนะครับ
ครับ
น่าสามารถใช้ทำกิจกรรมได้เยอะเลยครับ
วันนี้ก็เปิดตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายแฟนๆก็ได้รู้จักไปทั่วประเทศแล้วครับ ผ่านทางช่อง 11ยังเกรงใจกันอยู่ครับ เจ้าเอ็มหรือว่าเฉลิมพลนี่เด็กๆถ้าเห็นในช่วงมืดๆนี่ตกใจร้องไห้ได้ครับ ดูแผ่นหลังดูหัวไหล่ดูทรงผมแต่เป็นคนที่ยิ้มมีเสน่ห์นะครับ เป็นนักมวยที่ยิ้มและมีเสน่ห์
นอกจากตัวจะลายแล้วนะทรงผมนี่แกะลายด้วยนะคะ
เห็นอย่างนี้นะครับน็อกได้เอาไปเลยนะครับ 5,000 บาทจากในห้าง เชิดชัยบุญญนันท์ครับยกแรกท่านน็อกได้นะครับ ในห้างเชิดชัยเสือ11ตัวครับรวมทั้งยาหมองน้ำเซงเซอิวแล้วก็ยาดมเชงเชงนะครับบริษัทเกตวินภัยจำกัดครับที่คุณอมรินทร์พรประธานรวมทั้งจิวเจิ้งปูเซินครับจิวเจิ้งอิชิปูเซิน กอแก้วนาโนนะครับผงทำน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปกอสโต้ด้วยนะครับ
เอาละครับมีซ้ายงัด ยังไม่มีขวาเติมเต็มครับ รับอย่างเดียวไม่ดีแน่ครับดีดี้ ต้องสวนต้องจ่ายคืนบ้างนะครับ
ดูแล้วนี่ แหมลองเคาะลำตัวดูเป็นไง แหมยังเฉยครับดีดี้เดินเข้ามาอีก เอาคืนบ้าง แหม
เชียร์ได้นะครับพี่น้องชาวพะเยา ดูมวยแล้วเงียบๆนี่ไม่ได้ครับ ต้องมีเฮบ้างครับ เฮมาหนึ่งเฮแล้วครับ ไม่รู้มาจากมุมไหน ไม่ต้องใช้ไมค์บูมครับเจ้าเอ็ม ทรงผมด้านหลังด้านข้างด้านหน้าโดนงัด ดีดี้เริ่มสวนครับ ช่วงปลายยกแรก ครบหรือไม่ครบคุณสาชัย ดูสถานการณ์แล้วภาษามวยอาจจะรอดยากถ้ารับอย่างนี้อ่ะหมดยกแรกเดี๋ยวกลับมาครับ กลับมาลุ้นกันต่อนะครับ ผลงานของมวยยักษ์ถล่มโลกนัดที่10ขึ้นยกที่2ครับยกแรกคิมล้างแล้วครับคุณศิริลักษณ์
ค่ะต้องขอบคุณสบู่แลนเน็ตนะคะยาผงเม็ดตราใบห่อยาบรรเทาริดสีดวงทวารหนักตราใบห่อมีทั้งชนิดเม็ดและแคปซูลค่ะเอ็นซิลิรีสอร์ทนะคะพร้อมทั้งโสมเกาหลีตังกุยจับค่ะ
ชมกันเลยครับแหมยกสอง เน้นตัดลำตัวแล้วครับเฉลิมพล แหมโอ้โหดีดี้ขึ้นบนเลยนะครับ ดีดี้ก็เอาคืนเอาตัดลำตัวบ้างแหม พอเราออกนี่เขาก็ออกโต้ด้วยนะครับดีดี้ ดีดี้แพนเซอร์ครับมา
โอ้โห 3 เม็ด3 หมัด โชว์เลยครับเจ้าเอ็ม นี่เป็นนักมวยที่ชกแล้ว entertain นะครับ มีทั้งบูทั้งบุญ เดี๋ยวของยังไม่ดีดครับอ้าวแล้วครับของดีดแล้วคุณสาชัย
ค่ะแล้ววันนี้นะถ้าเจ้าเอ็มชนะค่ะชนะน็อกรับทองคำ1 บาทนะคะจากห้างทองดำรงชัย 9 บางใหญ่ค่ะชนะคะแนนนี้รับ 10,000 บาทนะสำหรับเจ้าเอ็มค่ะ
โอ้โหวันนี้ ทั้งคะแนนทั้งน็อกนี่ได้ล้วนๆเดี๋ยวว่าเจ้าเอ็มจะเลือกอะไรครับ มาแล้วยังมีมากมายนะครับยาดมเชงเชงสังเกงอิ้ว เสือ11ตัวนะครับ จิวเจ้งปุดเซินจิวเจ้งอิชิปุดเซินครับกอแก้วนาโนอีกมากมายครับ
อ้าวแล้วครับค่อยๆนวดนะครับ นวดแล้วก็ตัดโอ้ยโดนสวนครับอ้าวแล้วครับล่อเสือเข้าถ้ำครับดีดี้
โอ้โห อ้าว
โดนขวาเข้าไป หนวดกระดิกเลยครับเจ้าเอ็ม เฉลิมพล
แหมไม่ธรรมดานะครับดีดี้มีเถียงแล้วก็เจ้าเอ็มสะดุ้งเหมือนกันนะ ต่อยใช้ได้นะครับ
อย่าไปล้อเล่นนะคุณสัญชัยเรื่องหมัดมวย
ฮะ
โดนเยอะๆโดนบ่อยๆสะสมเข้าไปนี่อาจจะซึมอาจจะเศร้าได้ครับ ยังเกรงใจอยู่ครับ ยังไม่เร่งไม่รีบร้อนนะครับเจ้าเอกเฉลิมพลอ้าวครับมีสวนแรงๆนะครับดีดี้
ดีดี้เป็นมวยที่สวนแบบอันตรายด้วยนะครับ เอาอุ้ยนี่ครับ มาขวา ยังทนได้นะครับดีดี้
หนวดสตอนั้นสาบานว่าเธอคนสุดท้ายแต่ว่าเจ้าเฉลิมพลนั้นบอกว่าไม่ใช่หมัดสุดท้ายครับเต็มกกหูเลยครับโดนเข้าไปดีดี้สะเทือนเลยครับจะเอาคืนครับ มองพื้นเวทีหน่อยครับ โลโก้ยี่ห้ออะไรครับเหวี่ยงครับ เริ่มจะออกรสชาติแล้วคุณสารชัย
ครับความมันเริ่มมาแล้ว สู้ได้โอ้ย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 อย่าประมาทนะครับ
นี่ครับเรื่องของหมัดมวยครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเอาละครับพัก
<laughs>
กลับมาลุ้นกันต่อนะครับผ่านไป2ยก ปลายยกโดนสะเทือนซางเหมือนกันครับเจ้าเอ็มแม่ออกมาเอาก่อนเลยครับคุณศิระครับ
ค่ะขอบคุณเครื่องดื่มผลิตภัณฑ์น้ำเขียวค่ะสำเร็จรูปออโต้ 0964466959 กอแก้วนาโนนะคะ สารสกัดอินทรีย์ค่ะ 0828688686 ค่ะ เชิญบนเวทีเลย
เอาละครับได้เวลาของความมันแล้วครับเครื่องติดแล้วครับทั้งคู่ ปลายยกที่ผ่านมาโดนเอากรามเบี้ยวกรามบิดเหมือนกันครับเจ้าเอ็มเฉลิมพลยกนี้เป็นอย่างไรคุณสันชัย
แหมนี่บีบให้ดีดี้เอาดีดี้โดน ยังไงครับ โอ้โหแต่ดูครับ ดูดีดี้สวนนะครับ แหม โอ้โหทำท่าเหมือนกับไม่มีอะไรแต่โอ้โหแก ลักไก่ออกมาเลยครับ
เอาละครับทนได้ทนไปครับ เฉลิมพลเริ่มจะนวดครับ มีล้วงมีต่อยลอดใต้ท้องแขนเคาะลำตัว เข้าสามเหลี่ยมยืนบนเชือก แม่ยังสวนไม่โดนครับ แฟนมวยเริ่มชอบใจครับอย่างนี้
ชกกันได้มันสนุกมากครับดูครับ เฉลิมพลย้ำ เอาแม่ดีดี้เข้ามาดูการออกหมัดของแกครับเอา
โอ้ย เอาคืนแล้วครับเจ้าเอ็มเฉลิมพล โอ้ย ศิษย์รักอีกคนหนึ่งของนฤทธิ์สิงห์วังชา
ครับ
ต่อยแล้วมีเสน่ห์ครับ เอาครับได้เวลาของเจ้าเอ็มจะสยายปีกจบอย่างไร
ดูแล้วมีโอกาสนี่แหละครับล้วงลำตัว เดินเบียดเข้าไปอีก แหมดีดี้รับครับดีดี้ โอ้โหแล้วมีสวนลงมา ดีดี้ย้ำเข้ามาอีก แหมการออกหมัดของดีดี้นี่ออกแล้วอันตรายนะครับ
ต้องระวังคุณสัญชัยหมัดคอสหมัดขว้างอย่างนี้
ฮะ
ป้องกันยากนะครับ มาแบบไร้ทิศทาง
เจ้าเอ็มก็ต้องพยายาม เดินเข้าไปครับ เน้นอัปเปอร์คัตบ้าง
โอ้โห
ตัดลำตัว
ดูครับ แต่ละหมัดแต่ละเม็ดแรงๆเนื้อทั้งนั้นครับพอโอ้ยกระโดดเป็นกุ้งแล้วครับโดนลำตัวแต่ว่ายังทนได้หมุนออกมา เอาครับบีบพื้นที่ครับเจ้าเอ็มแม่นไม่แม่น ต้องระวังหมัดสวนด้วยนะครับ
โอ้โห โอ้โห เอาเลยครับเจ้าเอ็ม อัปเปอร์คัตซ้ายเข้าไป แม่ดีดี้ยังทนได้นะครับถอยมา โดนลำตัวไปครับดีดี้ เจ้าเอ็มชาร์จติดเข้าไปบี้ติด โอ้โห
โอนไปเอียงมานะครับติด ต้นแขนติดท่อนแขนครับ กะขอทีเดียวครับทางด้านของดีดี โอ้ยโดนขวา หน้าสะบัดครับยังทนได้ อ้าวครับรอดรอดรอด นี่คือนายกสมาคมชาวพะเยาครับร้อยเอกดรมนัสธรรมนัสพรหมเผ่านะครับในฐานะประธานอำนวยจัดการแข่งขันแล้วก็คุณเจริญแก้วยอดร่าเป็นอุปนายก ไปลุ้นกันต่อครับคุณศิริลักษณ์ครับกำลังสนุกแล้วครับยก4แล้วครับ
ค่ะต้องขอบคุณมหาชัยวิลล่าบริษัทห้างขายยาเสือ 11 ตัวจำกัดบริษัทไทยเสงยนต์การเกษตรจำกัดพร้อมทั้งโทนับเย็นเตรกค่ะแล้วก็ขอบคุณทัวร์มันหลีหม่งตราเจดีคู่อ้าวคุณเชี่ยวชายเชิญค่ะ
ครับก็ต้องขอบคุณหนวดสตออาสยามด้วยครับเจ้าของเพลงสาบานว่าเธอคนสุดท้ายกำลังท็อปฮิตติดอันดับ1อยู่ขณะนี้ครับมาร่วมสร้างสีสันด้วยการร้องเพลงชาติให้พวกเราฟังแบบชัดถ้อยชัดคำครับ
โอ้ตอนนี้ ก้มต่ำไปครับ ว่ากันต่อ ดูนะครับดีดี้ วนหนีออกมา กาดเกิดก็ไม่ยกแล้วครับแม่มั่นใจความทนตัวเองเอาแล้วครับโดนลำตัวเข้าไปอีก เฉลิมพล
แม่ แกนี่ประเภทสนต้องลมครับคุณสารชัย
ฮะ
ดีดีโดนเอียงไปเอียงมากระดอนไปกระดอนมายังอยู่ได้ครับ
อ้าวอ้าว
เจ้าเอ็มบอกว่าทนได้ทนไป
<laughs>
ทนได้ทนไปครับ
ทำท่าเจียนอยู่เจียนไปไม่ยอมไปครับอ้าว
โอ้ยหลวงทองครับซ้าย โดนเต็มพุงครับยังเฉยยังทนได้
ดีดี้ เจ้าเอ็มครับ มาประเคนเป็นชุดไปยังเฉยอีกดีดี้
บนปลัม VIP ที่นั่งประธานท่านนายกสมาคมชาวพะเยาร้อยเอกดรมนัสธรรมนัสพรหมเผ่านั้นบิดไปบิดมาเหมือนกันครับดูแล้วแม่มีลุ้นครับมีรอยยิ้มครับดูคู่นี้ ท่านเจริญแก้วยอดลาก็ยิ้มแฉ่งเลยครับจัดเพื่อชาวพะเยาวันนี้สนุกสนาน สมาคมนี้ใช้ประโยชน์ได้อีกเยอะครับพี่น้องชาวพะเยาน่าภาคภูมิใจครับวันนี้ช่วงเช้านั้นทำพิธีเปิดช่วงบ่ายจัดมวยให้ดูเลยครับ โอ้โห ทนจริงๆครับดีดี
โอ้โหดูแล้วพยายามเต็มที่กับเจ้าเอ็มครับ
คุณสัญชัยดูเหมือนจะเคี้ยวง่ายๆนะครับแต่ว่าตอนนี้เป็นแม่กระดูกติดมันไปแล้วครับเคี้ยวแล้วติดฟันครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะเคี้ยวดีๆง่ายครับโดนแล้วมีสวนนะครับ
โดนแล้วมีเด้งสวนตลอดโอ้ย
โอ้ย
แหมแล้วมีลักต่อยด้วยนะ
โอ
โอ้ย
้ ยลูกนี้นี่ห้องเครื่องแน่ครับโดนห้องเครื่องครับกรรมการพงศักดิ์ต้องเบรกเลยครับ เขตปลอดอาวุธครับตรงนั้น พักก่อนครับต้องพักก่อนครับ เต็มเต็มเลยครับ กรรมการพงศักดิ์เตือนแล้วละครับลูกนี้ ชัดเจนครับเบี่ยงออกซ้ายแล้วไม่ตบไฟเลี้ยวครับโดนเลยครับห้องเครื่องเปรี้ยงเข้าไป ขอกันกินมากกว่านี้ครับนักกีฬา
ว่ากันต่อครับพักนิดหน่อยครับ เดินเบียดต่อครับโจเอ็ม ค่อยเคาะไปครับ
แฟนนั้นอยากจะเห็นนับน็อกแล้วละครับ
แหมให้โจเอ็มเร่งเครื่องได้แล้ว
โอ้โหแกทนจริงๆครับดีดี เอาละครับเอาละครับแลกกันอีกแล้ว เอาละครับพักอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวกลับ มาชมกันต่อนะครับมีทองคำจากคุณดำรงชัย9จากบางใหญ่อีก1 บาทครับแล้วก็ทำไมน็อกก็อีก 10,000 บาทจากคุณเบนโอ้โหรางวัลนับน็อกเยอะเสือ11ตัวอีกต่างหากคุณสัญชัยหล่นไม่หล่นครับยกนี้ยก5แล้ว
นะ ก็อย่าดมจังเชงนะครับเซงจินอิวเจียวจังปูเซินครับเจียวจังอิชิปูเซินนะครับกอแก้วนาโนผงทำน้ำก๋วยเตี๋ยวเส้นลูกคอสโต้ครับ
ค่ะพร้อมทั้งนะคะโช้คอัพพารากอนลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งที่1ของลูกหมากรถยนต์จากบางกอกออโต้พาร์ทค่ะพร้อมทั้งกาแฟวันแฟนนะคะสูตรเก่าดั้งเดิมโดยเฉลิมพลมาลคำค่ะบนเวทีเลยค่ะ
เอาละครับ ยกที่5เดินใกล้ๆโดนเยอะนะครับดีดี้ เอียงไปเอียงมาครับแต่ว่ายังไม่มีจุดสลบหาโฟกัสสวยๆไม่เจอเคาะลำตัวโดนแล้วงัดขึ้นย่อแล้วงัดขึ้น งัดขึ้น มีสวนมีโต้ครับคุณชัยไม่รับอย่างเดียวครับดีดี้
แม่ดีดีดีเกินคาดครับดีดี โอ้โหดูครับ ยังโต้กลับแม่เฉลิมพลนะพยายามเดี๋ยววืดวาดไปครับดีดี
ยิ่งจัดยิ่งสนุกครับนักนิดบ็อกซิ่งโปรโมชั่นมวยใหญ่ๆโอ้ยโดนซ้าย
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
เมาแล้วเมาแล้วเมาแล้วจะไปถึงพะเยาแล้วใกล้ถึงพะเยาแล้ว เอียงไปเอียงมาครับจะถึงสมาคมพะเยาแล้วครับ
ถึงหรือยังเอา
อยู่ไม่อยู่คุณสัญชัย
ดูมาเอ้ยเอายังไม่เถียง โอ้ยยังมาคัดด้วยโอ้โห มาดูครับยังสู้ยังเถียง
ห้างเชิดชัยบอกยังไม่ยอม
โอ้โห
โอ้โห
โดนทั้งหงายทั้งงัด ทนทายาทครับดีดีเอาละครับบล็อกเอาไว้ ลดการลงมาปิดลำตัวปิดชายโครงยังมีสวนสวนไม่สวนโยกไม่โยกอยู่ไม่อยู่ แม่แฟนๆเอาใจอยากเห็นนับน็อกครับเจ้าเอ็มโดนไม่โดนต่อยไปไม่โดนครับโดนสวนโดนครับเอาละครับไม่โดนครับดูครับ
โอ้โห อ้าวยังก้มอยู่อ้าว กรรมการแยกออกมา
โอ้โห
อะไรครับ
ถูกใจพี่น้องชาวพะเยาครับอย่างนี้ โอ้โหมันจริงๆครับ โอ้ย
เอา โอ้ยอ้าวอ้าว แหมยังมีฮึดออกมาโอ้โหอ้าว
มีทองคำจากทองเยาวราชคุณดำรงชัย9บางใหญ่1 บาท1 บาทนะครับแล้วรับเงินอีก 10,000 บาทถ้าไม่โอ้โหมีรางวัลเยอะกรรมการพงศักดิ์เตือนทั้งคู่ครับ ต้องระวังเอาว่ากันต่อครับใสบริสุทธิ์ครับกีฬาของลูกผู้ชาย ไม่เติมไม่ซ้ำไม่ชาร์จ สู้กันมีแบบแผนนะครับ ได้สตังค์สร้างชื่อเสียงไม่เกะมาหลาเกเรเอาลุกเรียกกันไป โอ้โห
<laughs> โอ้ย ทนเหลือเกินดูครับ
ใครดูคู่นี้ถ้าไม่มีรอยยิ้มแสดงว่าต่อมฮาผิดปกติครับต่อมฮาผิดปกติต่อมฮาผิดปกติ
<laughs>
อยู่ไม่อยู่ไปไม่ไปไปไม่ไปไปไม่ลาลาไม่ลาครับ
ลาไหม
โอ้
โอ
ระฆังช่วย
้
งานของเจ้าเอ็มนะครับยกที่ผ่านมาภาพไฮไลท์ครับช่วงปลายยก ภาษามวยก็บอกอ้าว
อ้าว
โครมเดียวครับไปบนเวทีครับ
โอ้โห โอ้โห
เป้งเดียวนี่หงายท้องพึ่งเลยครับ
รับ
ออกมาครึ่งทางเรียบร้อยครับพงศักดิ์แป้นละม่อมไม่นับเลยนะครับ โอ้โหกำลังชมภาพช้าอยู่ครับ ไม่ทราบว่าช็อตนี้จะเห็นหรือเปล่า เอาละครับไปดูภาพช้านะครับดูครับนี่ครับทีมงานของช่อง 11 ตัดโอ้ยซ้ายชายโครงซี่อ่อนๆด้วยครับ
โอ้โห
ไม่ไหวครับก่อนหน้านั้นโดนมาเยอะนะครับทางด้านของ คู่ชกดีดี้จากอินโดนีเซียอ้าวพักชมโฆษณาก่อนครับเดี๋ยวมามอบรางวัลกับคุณสมิงขาวไม่พักนะฮะ ไม่พักเลยครับเอาไปบนเวทีเลยครับเชิญครับ
ท่านผู้ชมครับ เป็นนั้นว่า วันนี้นะครับทางเฉลิมพลสิงห์วังชา ชนะนะครับในยก 6 คือต้นๆก็ต่อยแบบเลี้ยงไข้มาโดยตลอดนะครับในโอกาสนี้นะครับขอเชิญ ท่านนายกสมาคมชาวพะเยานะครับท่านร้อยเอกดร.ธรรมนัสพรหมเผ่า แล้วก็ในทีมงานอีกหลายๆท่านเลยนะครับ คุณเจริญแก้วยอดล่านะครับอุปนายกสมาคม คำขาดมาเลยครับคำขาดมาเลยคำขาดมาเลยครับ วันนี้ก็ ทาง เฉลิมพลสิงห์วังชานะครับป้องกันของสหพันธ์มวยแห่งเอเชียรุ่นเวลเตอร์เวท ABF นะครับ ก็เป็นผู้ชนะ ในยก 6 ชูเลยครับชูเลยครับนี่เลยครับ ในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านนายกสมาคมชาวพะเยานะครับท่านร้อยเอกดร.ธรรมนัสพรหมเผ่า ขอเรียนเชิญเลยครับ นี่เลยครับ ร้อยเอกดร.ธรรมนัสพรหมเผ่านะครับ เป็นนายกสมาคมชาวพะเยา นี่เลยครับวันนี้ท่าน ดีใจมากปลื้มใจมากนะครับที่นักมวยไทยต่อยได้มันและสนุก นี่นะครับท่านนายกสมาคมชาวพะเยานะครับท่านร้อยเอกดร.ธรรมนัสพรหมเผ่าพร้อมทางคุณเจริญแก้วยอล่านะครับอุปนายกสงฆ์ของสมาคมแล้วก็คณะทีมงานนะครับแล้วก็มีทั้งพลตำรวจโทธวัชชัยจุลสุคนด้วยนะครับวันนี้ให้เกียรติมาร่วมงานด้วยนะครับ นี่